อันนี้คือขึ้นมารอแม่เนาะ แล้วก็ช่วงที่ขึ้นมารอแม่นะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ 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 เกลื่อนค่ะ เกลื่อนค่ะ นี่ เป็นไง ทำไมไม่เก็บ ฮะ ทำไมไม่เก็บเนี่ย ตุ๊กตาเนี่ย ฮะ เล่นไว้เต็มเลย โอ้โห ดู ดู แม่พูดหลับ ลุกขึ้นมาช่วยกันเก็บห้องก่อน เร็ว ลุก อึ๊บ เร็ว ลุกขึ้นมาช่วยกันเก็บห้องก่อน ไอ้สนไม่สน อ่า เหมือนเดิม รอแม่ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ต้องทำยังไง ไปหยิบมา เอาอะไรที่ต้องการ ไปหยิบมาสิ อยากได้อะไรก็ไปหยิบมาเอง อ่ะ ไปหยิบมาสิ อนุญาตแล้ว หยิบเลย ถุงข้างหน้าใกล้ๆก็ไม่เอานะ ดูเด็มีอยู่สามอย่าง แท่งสุดท้ายแล้วนะ แท่งสุดท้ายแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ นั่งลง นั่งลง นั่งลงสิ นั่งลงรอ อย่ากระโดดเป็นลิงเป็นข้างนักยัง เอาไป เชิญ ไปไหนก็ไป เออ เฮ้ย ลงแล้วว่า เอา ไปเลย ไปเลย หนูดลงไปเลย มา ไป ไปรอที่หน้าประตู ดูดิ ปู่มาแล้วล่ะปะ ไป
คลิปนี้ถ่ายไว้ก่อนที่แม่โอจะป่วยนะคะ
อันนี้นะคะ ปู่มาแล้วนะคะ กินขนมอยู่ค่ะ อยาก อยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็น ได้กิน ปู่กินขนม มารีมา มารีมา มา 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 ไปออกไปรอนู่น ทางไปให้แม่ ไปรอในครัว อืมอืมอืมเดี๋ยวอด เดี๋ยวอด ไปรอ ไปเลย น่ะ เดินไปดิ โอ้ย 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 หยุด รอนะ นั่งลง ดีดีสวยๆ อื้อหือ วันนี้เติมกล้วยหอมลุงอ้วนให้นิดนึง ค่อยๆกินนะ ไปแล้วนะ